งูจงอางหรือเปล่าพี่น้องมันใหญ่มาก สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ท้องไร่ท้องนาครับโอ้นี่พี่น้องมาเจอรอยงูครับนาคอนด้าหรือเปล่าครับพ่อแม่พี่น้องดูครับ ใครเห็นมั่งครับพี่น้องดูรอยมันเลื้อยดินู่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 ใหญ่มากครับ ผมดูแล้วน่าจะพวก งูสิงหรืองูจงอางหรืองูเหลือมอะไรสักอย่างรอยมันใหญ่มากครับนู่นนั่น มันเลื้อยมันจากนู่นครับนี่มานี่มานี่มานี่นี่ครับดูดูรอยมันครับ นี่ครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยดู เอาครับนี่ครับ รอยงูครับเลื้อย นี่ครับ นาที่เขาทำนาตมครับนี่ครับ แล้วก็ งูมันก็ น่าจะเลื้อยหากินครับพี่น้อง มีรอยนกด้วย มาดักกินนกหรือเปล่าครับนี่ครับ โอ้ยดูครับ ยักษ์ใหญ่มากครับเนี่ย เท่าน่องผมเลยครับเนี่ยอือ อา งูจงอางหรือเปล่าพี่น้องมันใหญ่มาก นี่ครับ มันเลื้อยผ่านตรงนาต้มนี่ครับที่เขาทำนาต้มกัน โอเคพี่น้องอันนี้พามาดูนี่ครับ รอยงูยักษ์งูใหญ่ ก็ พาชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาไปด้วยนะครับนี่ <laughs> นี่ครับรอยงูเบลอเลยพี่น้อง มันจะน่าจะเลื้อยมานี่อยู่ตามป่าตามคลองนี่นี่แหละครับพี่น้องนี่ตามป่าตาม นู่นครับน่าจะอาศัยอยู่ตามนี้แหละ นี่พี่น้องใหญ่มากครับ <laughs> เฮ้ยขนลุกเฮ้ยพี่น้องขออนุญาต <laughs> ลาท่านผู้ชมไปก่อน ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยครับอุ้ยผมไม่กล้าเดินไปตรงนี้ เพื่อมันจะดักซุ่ม ฉกเราอยู่ตรงนั้นเราหนีไปทางนี้ดีกว่า <laughs> ไปแล้วพี่น้องกลัวงูกับย่านครับเดี๋ยวครับผม ลาไปก่อนเด้อสวัสดีครับ